ไหนขอดูหน่อยดิ กรีดการอะไรกันหน้าบ้านโอ้โห ได้ปลาช่อน
ไอ้ป๊อก ไอ้ป๊อก เอ้น้องปานน้องปานออกมาตกไงก็เลยมาทงไว้รอ
ตัวเล็ก
โอ้โหไม่เตยโอ้โหพี่แชมป์
ใหญ่มาก
ชุดเหมือนเพิ่งตื่นนอนตื่นนอน
เล็ก
โอ้โหดูดิ ยอดอ่ะมันจะจนป๊อกเฉย
ไป แปดแปดสิบโล
เฮ้ยไม่เฉยเนี่ยเขาเรียกว่าฝีมือ
ฝีมือตรงหนุ่ย
อันนี้อันนี้อันนี้อะไรอ่ะนี่มาแบบไม่ตั้งตัวเลยดูสภาพพี่แชมป์เลยทุกคน
เอ้าก็น้องปานออกมาตกเล่นๆเนี่ยก็เลยมาทงไว้เล่นๆ
ได้ปลาเฉยอ้าวนี่ตัวอะไร โอ้โห
ไหนหนู ไหนหนูดาวุธเลย
ตัวหนู
เนี่ยเหรอ อ๋ออ๋อตัวนู้นน่ะเหรอ
อ๋อ ออกลูกไหนอ่ะ
นี่ครับทุกคน นี่ฮะเคยเห็นลูกหนูแฮมสเตอร์ไหมฮะเนี่ยเป็นๆเลยนะนอนดิ้นอยู่นะเห็นไหมทุกคนดู
ไหนไหน
นี่ไง ตรงเนี้ยอยู่ในกรงเห็นไหมตัวแบบ แดงๆอะนะเหมือน
อุ้ย
ลูกหนูเหมือนลูกหนูบ้านเราเลยอ่ะ
มันลูกหนูเหรอ
อ่านั่นแหละเห็นไหม นอนดิ้นอยู่ตัวหนึ่ง
เราเราเคยจับลูกหนูบ้านแต่ไซส์ไม่ใหญ่กว่านี้นะ
ใช่ใช่อันนี้หนูแฮมสเตอร์นะ
โอ้อันนี้พ่อกับแม่
อันนี้เราไม่กล้าออกนะคือเขายังห่วงอยู่ยังห่วงลูกเขาอยู่
อืม
เออดูดิไม่น่ารักแต่ว่าอันนี้เป็นแนวน่ารักเนาะเพราะว่าเป็นหนูแฮมสเตอร์
<laughs> อืม
นี่ถ้าเป็นแตงกว่าเสียงดังมากเลยนะทุกคนนะตอนเย็นเด็กแถวบ้านฮะ
ไปไหนละ
แค่เด็กแถวบ้าน
โหนี่หนูหนูอ๋อหนูดาวุธใช่ไหม
ไปไหนละ ใช่ใช่ใช่
มีตัวผู้แล้วก็มีตัวเมียมาแล้วก็มีลูกอุ้ยมาทุกคน
อ่าฮะ อุ
เห็นไห้ม
ยตัวแดงๆเลย
แดง
<laughs> เหมือนตุ๊กตาตัวเล็กๆเลยนะไอ้พวกตุ๊กตาที่เป็นยางอ่ะเออเคยเห็นป่ะที่เป็นไซส์เล็กเนี้ยแล้วเป็นแบบหุ่นทหารพวกเนี้ยเคยเห็นป่ะ
เหมือนจอร์ลีแบร์
เออนั่นน่ะ <laughs> แต่เล็บเบสีแดงตัวเล็ก
เหมือนจอร์ลีแบร์ทุกคนแต่กินไม่ได้นะ โอ้ยเพิ่งจะเคยเห็นเหมือนกันตัวกระติ้วหนึ่ง
ๆแค่นี้ทุกคนตัวแค่เนี้ยมันไม่เหมือนสิ่งมีชีวิตบนโลกเราเลย <laughs> ลูกหนู
<laughs> เหมือนเอเลี่ยนใช่ป่ะ
ลูกหนูอยู่ไหน ไหนวะ
อยู่ตรงนู้นไงนี่อันนี้ตัวตัว
อุ้ยนี่ไงตัวเล็ก
พ่อตัวแม่อยู่ฝั่งนู้นนะ
ๆมากัดหัว
เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย
เฮ้ย
เจ้าเป็นใคร
มานี่
บ้านใครเลี้ยงหนูแฮมสเตอร์บ้างนะครับผมเป็นไงฮะลักษณะแบบนี้ไหมฮะ <laughs> หรือ
เออแล้วแล้วคลอดลูกอย่างนี้ป่ะ
อ่า ใช่ใช่
หนูใคร
เนี่ยเนี่ย
ดาวุฒเอาหนูไปเก็บ
เลี้ยงหนูเนี่ยอืม
เออ นี่ฮะพอถือนะครับแยกไม่ออกเลยฮะอันไหนหนูอันไหนคน <laughs> ผมวันนี้ไปก่อนดีกว่านะเอาไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับผม
เยอะว่ะปวดหัว
<laughs> คือวุ่นวายหมดแล้วตอนนี้ฮะกะจะ
นี่นี่นี่
กะแค่จะมาโชว์ปลาเฉยๆนะวันนี้ไปดีกว่าครับบ๊ายบายครับผม